สวัสดีครับ ผมเต็มจากบริษัทบ้านสักทองร้องแหย่งจำกัด เรารับสร้างบ้านไม้สักทั่วประเทศไทยนะครับ อี พี นี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับเรือนไทยหมู่อยุธยาที่ทำจากไม้สักทั้งหลัง และวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมากๆเลยนะครับ ที่จะพาเราไปชมความงามด้านในของตัวเรือนไทยกันเรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีครับคุณเต็มสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ และนี่ก็คือท่านอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสนะครับ
ครับสวัสดีครับนะครับ
ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
ครับครับคุณครับ
ท่านอาจารย์โอเล่
ครับ
ที่ได้มอบความไว้วางใจให้กับบริษัทบ้านสักทองร้องแหย่งของเรานะครับได้มาสร้างสรรค์ผลงานอันทรงคุณค่าแบบนี้นะครับ
ครับ
เรียกได้ว่าตอนนี้ตัวเรือนไทยของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับท่านอาจารย์ครับ
ก็ถือว่าโอเคสมบูรณ์แบบสวยงามตามแบบอยุธยานะแต่ตามแบบอยุธยาที่พูดง่ายว่างดงามและยังคงกลิ่นไอของความโบราณอยู่
ครับ
นะผสมผสานกันกับลายฉลุล้านนาบ้างนะก็จะเชิงเชิงอยุธยาพิษณุโลก
ครับ
กึ่งกึ่งประมาณนั้น
ครับ
นะครับเนาะ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตท่านอาจารย์เล่พาพวกเรานะครับ ไปชมความงามด้านในกันหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ครับครับเชิญครับเชิญครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงด้านบนกันแล้วนะครับ ขอต้อนรับนะครับ เข้าสู่เรือนไทยนะครับ
ครับเนาะก็เนี่ยผลงานของนะคุณเต็มนะครับที่ได้สร้างสรรค์เอาไว้นะครับนะสวยงามท่านผู้ชมนะขอขอบคุณบ้านสักทองร้องแหยงจำกัดนะครับนะมาไกลถึงจังหวัดแพร่เลยมาสระบุรีนะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันก่อนนะครับนะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ด้านหน้าของตัวเรือนเอกแล้วนะครับ
ครับมาเดี๋ยวพาเข้าไปดูเรือนเอกนี่ก็คือเวลา นะฮะพระภิกษุณีต้องใช้คำภิกษุณี
ครับ
ภิกษุณีสงฆ์ก็คือครูบาอาจารย์สายภิกษุณีนะก็คือ
ครับ
พระสงฆ์ที่เป็นผู้หญิงนะครับเวลาท่านมาเนี่ยท่านจะพักเรือนนี้
โอ้ ก็คือด้านในก็จะมีที่พักมีเตียงนอน
ใช่ครับมีที่พักมีเตียงนอนมี
เลยนะฮะ
เอ่อเป็นแอร์นะครับนะเราทำแอร์ให้ท่านได้สะดวกสบายเมื่อยามร้อนด้วย
ครับ อืม
นะครับนะก็เป็นห้องห้องเฉพาะเลย
ได้
นะแล้วเงียบสงบ นะ
อืมครับผม
ให้พระนอนโดยเฉพาะเหมาะสมสำหรับพระ ครับตรงนี้
โอ้สวยงามมากครับ ด้านหน้าก็จะมีพื้นที่เป็นชาน
นะในการนั่งเวลาท่านมาผ่อนคลายอิริยาบถทานกาแฟหรืออะไรประมาณนี้
นะครับ ครับ
นะแล้วท่านก็จะได้เตรียมตัวขึ้นบรรยายนะครับ
อ๋อ
ต่อไปนี่ก็คือศาลา นะถ้าท่านมาขบฉันนะครับเราก็จะถวายภัตตาหารตรงนี้ถ้ามุมส่วนตัวที่ท่านได้ฉัน
ครับ
ท่านได้มานั่งเล่นตรงนี้นะครับผมก็มีบรรยากาศจัดแต่งมุมย้อนยุคหน่อยครับอันนี้สำหรับฝั่ง
อืม
ของพระภิกษุนะครับผมก็อันนี้เป็นมุมหนึ่งที่เตรียมข้อมูลนะท่านก็จะมานั่งพักตรงนี้ก่อนที่จะขึ้นศาลา
ครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นเรือนโทนั่นเองนะครับก็จะมีความคล้ายกับเรือนเอกนะครับ
ใช่ครับนี่คือเรือนโทนะ นะครับ นี่ นอนได้สองสองเตียงเลยเต็มนะครับนะ
โอ้ เรือนตรงนี้ศาลาตรงนี้คืออะไรครับท่านอาจารย์ครับ
ศาลานี้คือจัดนะครับเป็นกิจกรรมของวันพระคเนศต่างๆที่มีประจำทุกเดือน
โอ้
นะก็บูชาองค์พระคเนศก็คือเป็นหลักหลัง เรือนประธานของเทพเทวาหน่อย
ครับ
เพราะเป็นตัวแทนของปฐมบูชาขององค์เทพทั้งหลายก็จึงมีพระพิฆเนศเป็นองค์ประธานนะก็จะจัดไว้นี่เลยเดี๋ยวจะต้องแต่งซุ้มอีกทีหนึ่งนะแต่พล็อตของพระพิฆเนศคือจัดเป็นองค์ประธานไว้อย่างนี้ส่วนดอกไม้เนี่ยถ้ามาวันงานจะวิจิตรมากกว่านี้
ครับ โอ
นะครับ
้
ต่อมาครับนี่คือเรือนประธานนะ นะครับฝั่งนี้ ก็เป็นฝั่งของพระภิกษุ นะครับส่วนใหญ่แล้วพระภิกษุจะมา
อ๋อ ครับ
นะ ก็ห้องนี้เหมือนกัน เรือนประธานพระภิกษุก็จะอยู่เหมือนกัน
ก็คือเรือนประธานจะมีอ่าห้องสำหรับพระภิกษุ
ใช่
สองห้องนะครับแล้วตรงกลางก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนะครับ
ใช่ครับ นี่เลยมา
โอ้
ท่านมานี่ เหมาะเลยทั้งกลางคืนทั้งกลางวันมา มามาไกลๆครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นสายพระธรรมทูตก็มาพักกันที่นี่นะครับ
ครับผม เห็นบอกมีห้องน้ำด้วยนะครับท่านอาจารย์ครับ
นี่คือห้องน้ำห้องน้ำบนตัวเรือนนี่จะเป็นห้องน้ำรวม
โอ้ สวยงามครับ
นะครับห้องน้ำรวมนะครับส่วนพระภิกษุณีนี่ไปใช้ข้างล่าง นะครับอันนี้สำหรับพระภิกษุสงฆ์นะครับใช้ข้างบน
อ๋อ
เรือนไทยเนี่ยจริงๆปลูกห้องน้ำได้อย่างอเนกประสงค์เลยนะ
ครับ ใช่ครับ
นะถ้าเกิดใหญ่กว่านี้นะครับวัดใดอะไรทางที่ไหนก็แล้วแต่ เหมาะสำหรับเป็นกุฏิ
ครับ
นะ คือพูดง่ายๆตัวเองไม่ได้อยู่
อ๋อ
ข้างบนเนี้ยทำงานอย่างเดียวเอาไว้ทำงานแล้วก็ประกอบศาสนกิจให้กับท่านผู้ชมให้กับ เอฟ ซี
อ๋อ
นะส่วนใหญ่แล้วให้พระ นะ
เป็นสาธารณประโยชน์ให้กับอ่าส่วนรวมนะครับกับพระพุทธศาสนาอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็ยังมีต่อลงไปข้างล่างอีกนะ ลงไปชั้นล่างอีก
โอ้มีบันได
ลงไปข้างล่างจะเป็นห้องน้ำ
ลงไปข้างล่างได้ด้วย
ห้องน้ำแล้วก็ครัวเบา
ครับ
สำหรับเตรียมภัตตาหารเตรียมกาแฟเตรียมอะไรให้กับครูบาอาจารย์ที่มาบรรยายแล้วก็
อ๋อ
เอฟ ซี ทั้งหลาย
ครับ
ที่ได้ขึ้นมาตรงนี้จะปูเบาะเต็มไปหมดเลยนะเราจะมีลำโพง แต่ละที่ให้คนได้ฟังธรรมกัน
โอ้ ครับ ครับผม
ได้สวดมนต์กัน นะ
อืม
ครับ
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับข้างบนด้านบนครับท่านอาจารย์
เย็นสบายไม่ต้องห่วงเลย
มีลมผ่านตลอดเลยนะฮะ
ลมผ่านตลอดแล้วลมคือนอนไม่เปิดแอร์ก็ได้
ครับโอ้โห
นะ นอนไม่เปิดแอร์ก็ได้ไม่รู้ว่าเทคนิคของบริษัทคุณทำยังไงคุณก็ต้องไปบอก
ครับ
ท่านผู้ชมเองเพราะว่ามีเคล็ดลับยังไงนะแต่บอกเลยว่าดี
ครับ <laughs> ยินดีครับ
ดีเลยครับดี
เย็นมาก
อนุโมทนาบุญด้วยครับคุณเต็มนะมาช่วยพี่ได้
ครับผม
สร้างสรรค์เรือนไทยอันสวยงามนี้
ครับผม
นะจะออกแนวอยุธยากึ่งพิษณุโลก
อ่า
เพราะมันจะมีกลิ่นไอของทางภาคเหนืออยู่ด้วยนะครับนะ
ก็มีฉลุด้วยนะฮะ
ในเรื่องของลายฉลุนะครับ
ฉลุเชิงชายอย่างนี้นะฮะ
นะใช่ครับนะ
ครับอาจารย์ครับตอนนี้อ่าตรงนี้นะครับมีไว้ทำอะไรครับอาจารย์ครับ
อันนี้คือศาลาศาลากลางก็ว่าได้นะครับ นะศาลากลางตรงเนี้ย เอาไว้สวดมนต์เอาไว้ฟังธรรมเอาไว้ปฏิบัติธรรมกันจัดกิจกรรมได้หลายอย่างเลยบางทีก็นิมนต์พระมาเลี้ยงพระ
โอ้ ครับ
เลี้ยงพระห้ารูปนะได้ห้ารูปมีโต๊ะหมู่อยู่ตรงกลางจะจัดบ่อยๆเลยไม่ต้องเอาโต๊ะหมู่ออก
โอ้ โอ
กิจ้กรรมเนี้ยมีบ่อยๆสวดมนต์นี่คือที่นี่เดือนละสองครั้ง
ครับผม ครับ
สวดมนต์ฟังเทศน์ตรงนี้คนจะนั่งเต็มลานกันเลยต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าที่ศรีวรยาลัยเนี่ยนะครับผมนะเป็นเป็นพื้นที่เอกชนนะครับเป็นพื้นที่ส่วนตัวของผมอาจารย์โอเล่นะครับนะในการสร้างนะครับผมนะเป็นที่ทำงานด้วยเป็นสตูดิโอในการถ่ายทำผลิตสื่อธรรมะ นะครับผลิตสื่อที่ที่เราได้ชมกันในโทรทัศน์และรายการ The Ghost Secret แล้วก็ไลฟ์สดอะไรต่างๆนะครับผมข้างล่างตัดต่อแล้วก็เป็นที่พักของน้องๆนะครับนะ Production House นะครับที่อยู่ข้างล่าง นะแล้วก็ส่วนข้างบนนะครับส่วนข้างบนนี้อันนี้สำคัญมากคือเป็นเรือนให้กับพระภิกษุภิกษุณี ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ได้มาสอนเทศสอนธรรมให้กับ เอฟ ซี ต่างๆกัลยาณมิตรต่างๆที่เข้ามานะครับเราเปิดเปิดให้นะครับให้ทุกคนเข้ามาโดยเฉพาะในช่วงที่มีเทศกาล ช่วงที่มีเพจขึ้นบอกว่า วันนี้เราจะมีกิจกรรมนี้เราจะบอกล่วงหน้าก่อนแล้วเขาก็จะรวมตัวกันมานะครับก็คือไม่ได้เปิดให้เข้าชมโดยทั่วไปนะครับแต่จะให้กลุ่มเฉพาะกลุ่ม เอฟ ซี และผู้ที่มีความสนใจและผู้ที่ติดตามรายการนะครับเข้ามา ศึกษาเข้ามาปฏิบัติเข้ามารับชมกันในช่วงเวลาที่กำหนดนะครับก็ติดตามตามเพจนะครับแล้วก็จะมีเรือนของ พระภิกษุภิกษุณีแล้วก็ครูบาอาจารย์ต่างๆที่เดินทางมาไกลเราก็จะให้พักที่นี่นะครับพักบนเรือนนี้แล้วก็จะเป็นหอฉันในตัวด้วยนะครับหอฉันในตัวด้วยแล้วก็เวลาคนมาคุณเต็มนั่งกันเต็มเลย นะนั่งกันเต็มพื้นที่นะครับนั่งกันฟังธรรมเต็มพื้นที่บรรยากาศสวยตรงกลางคือห้องพระ นะตรงกลางคือห้องพระก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปเอาไว้นะครับวันนี้เราก็ยังไม่ได้เปิดนะครับแต่เดี๋ยวติดตามมาแล้วกันในรายการนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับแล้วก็ห้องของพระภิกษุนะครับผมแล้วก็บางทีนะครับแขกนะครับแขกมาก็มาพักตรงนี้ได้นะครับแขกเช่นนะครับ พระธรรมทูตที่มาจากต่างแดน
อืม
เพราะว่าทางรายการเราเนี่ยส่งเสริมกิจการของพระธรรมทูตด้วย
ครับผม
นะครับนะก็ข้างบนเป็นปฏิบัติในศาสนกิจ
ครับ
นะครับข้างล่างเราทำงานกัน
อ๋อ
นี่แหละคือที่มาคือ ไม่ต้องไปเดือดร้อนพระ
ครับ
ไม่ต้องไปเดือดร้อนวัด ไม่ต้องไปเปลืองค่าน้ำค่าไฟวัด
ครับ
พวกเรานะฆราวาสนะอุบาสกอุบาสิกาจัดให้ถวายให้นะครับนะต้อนรับ
ครับ
พระภิกษุสงฆ์ที่เดินทางมา
ครับ
นะครับนี่แหละคือจุดประสงค์ที่ ที่พี่ได้สร้างศรีวรยาลัยขึ้นมา
ครับ
นะครับผมนะ โอเคก็ต้องอนุโมทนากับคุณเต็มด้วยที่เป็นส่วนหนึ่งต้องใช้คำนี้ว่าเป็นส่วนหนึ่งในการ ร่วมก่อสร้างขึ้นมาที่นี่ให้สง่างาม
ครับ
นะอนุโมทนาด้วยนะครับคุณเต็มต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
สาธุ ขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันครับ
นะ บริษัทบ้าน
สักทองร้องแยงจำกัด
สักทองรองแหยงนะครับจังหวัดแพร่นะครับนะขอบคุณด้วยอนุโมทนาครับ
ขอบคุณครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์โอเล่นะครับ
ครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้ได้พาชมนะครับเรือนไทยศรีวรยาลัยนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับญาติธรรมท่านใดหรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านใดนะครับวัดใดนะครับที่อยากจะได้ มีสถานที่ที่ไว้สำหรับเป็นสาธารณประโยชน์นะครับกับพระพุทธศาสนานะครับก็ติดต่อเข้ามาหาบริษัทบ้านสักทองร้องแหย่งจำกัดของเราได้นะครับจะให้ทำเป็นแบบนี้นะครับหรือมีการปรับเปลี่ยนนะครับก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับ
สไตล์ล้านนาทำได้ไหม
ทำได้ครับผมก็
นะร้านช้างล้านนามีหมดย้อนยุคนะครับ
ได้ครับก็สามารถสอบถามปรึกษาเข้ามาคุยกันได้ก่อนนะครับรายละเอียดครับสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็ท่านอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสนะครับก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ